สภาเกษตรกรสมุทรปราการประสานมือสภากรุงเทพร่วมบูรณาการแลกเปลี่ยนสินค้าการเกษตร เชื่อมโยงหุ้นส่วนภาคีทางเศรษฐกิจ พร้อมผลักดันกระจายสินค้าเกษตรเข้าโรงครัวกองทัพ ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ พันเอกประสบโชคอรัญญการนนท์ที่ปรึกษาสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานการประชุมการบูรณาการแลกเปลี่ยนสินค้าภาคการเกษตร เชื่อมโยงหุ้นส่วนภาคีทางเศรษฐกิจ ระหว่างสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร และสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายณัฐกรหน่อนิน ผอ.ส่วนบริหารงานกำนันผู้ใหญ่บ้าน กระทรวงมหาดไทย นายเดชานุตาลัย ประธานสภาเกษตรกรกทม นายสราวุธวรพันธีวิโชติหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรุงเทพมหานคร นายวินิตม่วงนาค ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ นายธนทรรุ่งเกียรติธนโชติผู้ทรงคุณวุฒิสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ นางสาวเกียรติสุดาธรรมสาร หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยสมาชิกสภาเกษตรกรสมุทรปราการและกรุงเทพมหานคร เข้าร่วมประชุมหารือ โดยที่ประชุมได้หารือเกี่ยวกับเรื่องการบูรณาการสินค้าเกษตรกรของภาคีเครือข่ายสภาเกษตรกรที่ได้ตกลงร่วมเป็นภาคีเครือข่ายกว่า ยี่สิบ จังหวัด เตรียมบันทึกร่างข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนสินค้าด้านการเกษตรของแต่ละจังหวัด เพื่อเตรียมผลักดันและแก้ไขปัญหาการล้นตลาดของสินค้า ปัญหาด้านการผลิตจนถึงหลังการผลิต การจัดจำหน่าย โดยจะมีการตลาดรองรับ การเตรียมผลักดันสินค้าเกษตรเข้าสู่โรงครัวกองทัพไทย ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต